สิ่งใดที่มองไม่เห็น อย่าคิดว่าไม่มี เพียงกล่าวบทสวดนี้ ชีวิตมีสุขที่แท้จริง ท่านผู้ฟังคะ ในสังคมที่เร่งรีบ และเต็มไปด้วยความวุ่นวาย หลายครั้ง ผู้คนมักยึดติดกับสิ่งที่ตามองเห็น จับต้องได้ และพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ แต่ในอีกมุมหนึ่งของชีวิต ยังมีสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าที่ตาจะมองเห็น สิ่งที่สัมผัสได้ด้วยใจและศรัทธาเท่านั้น พระพุทธศาสนาสอนให้เราระลึกถึงความจริงข้อนี้ และใช้สติปัญญาพิจารณาสิ่งที่อยู่รอบตัวอย่างถี่ถ้วน สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริง บางสิ่งอาจเกินกว่าความเข้าใจในปัจจุบันของเรา เช่นเดียวกับแสงอาทิตย์ที่เรามองไม่เห็นในยามเมฆครึ้ม แต่ไม่ได้หมายความว่าแสงนั้นหายไป มันยังคงมีอยู่ และรอเวลาส่องแสงอีกครั้ง ประดุจดังคำสอนของหลวงปู่โต หรือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า สิ่งใดที่โยมมองไม่เห็น อย่าคิดว่าไม่มี ถ้าโยมยังเข้าไม่ถึงสิ่งนั้น องค์พระสัพพัญญูก็ไม่ได้ไปไหน โยมระลึกถึงท่าน กล่าวเพียงว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ จิตโยมจะสงบร่มเย็น นั่นแหละคืออำนาจบารมีของท่าน คนจน คนรวย ระลึกได้เหมือนกัน เปรียบดังบารมีแห่งแสงอาทิตย์ สาดส่องแล้วทำหน้าที่ไม่เลือกผู้ดีผู้ไพร่ อำนาจแห่งพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ก็เช่นเดียวกัน คนต่ำสูงเทียมฟ้าไม่มีค่า มันไม่ได้วัดที่ว่ารวยจน มันวัดที่ศีลธรรม ท่านผู้ฟังคะ พุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ เป็นพลังที่ไร้พรมแดน การระลึกถึงพระพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราปฏิบัติ เพื่อเสริมสร้างจิตใจให้สงบ และมั่นคง เมื่อใดที่เรารู้สึกหวั่นไหว หรือขาดที่พึ่งพิง การกล่าวคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ไม่เพียงแค่ปลอบประโลมจิตใจ แต่ยังเป็นเครื่องเตือนให้เรานึกถึงความเมตตา และปัญญาของพระพุทธเจ้า อำนาจแห่งพุทธคุณนั้น เปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ที่สาดส่องทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน ทุกคนล้วนได้รับแสงแห่งบารมีนี้ โดยไม่เลือกชนชั้นหรือฐานะ เช่นเดียวกับพระธรรมคำสอน ที่เป็นเครื่องมือให้ทุกคนเข้าถึงความสุขที่แท้จริง เพราะศีลธรรมคือมาตรฐานที่แท้จริงของมนุษย์ ในสังคมที่วัดค่าคนจากทรัพย์สินและความสำเร็จ พระพุทธศาสนากลับมองว่า ศีลธรรมคือมาตรฐานที่แท้จริง คนที่มีศีลธรรมไม่เพียงแต่เป็นที่รักของผู้อื่น แต่ยังสร้างความสงบสุขให้แก่ตัวเองและสังคม โดยรวมเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ ที่หยั่งรากลึกในแผ่นดิน ต้นไม้จะมั่นคง ต่อสู้กับพายุลมได้ ก็เพราะรากที่ลึกและแข็งแรง ศีลธรรมก็เช่นเดียวกัน เป็นรากฐานที่ทำให้เรามั่นคง ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงและความทุกข์ยาก พระพุทธเจ้าไม่ได้เลือกปฏิบัติว่าผู้ใดจะคู่ควรกับธรรมะ ทรงสอนด้วยความเมตตาและเปิดกว้างสำหรับทุกคน ไม่ว่าบุคคลท่านนั้นจะเป็นคนจน คนรวย ผู้มีการศึกษา หรือผู้ไร้โอกาส เพียงแค่ตั้งใจและเปิดรับธรรมะ ทุกคนก็สามารถเดินทางสู่ความสงบในจิตใจได้ แสงแห่งธรรมะ เปรียบได้กับแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่างอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าใครจะอยู่ในตำแหน่งใดในสังคม พระธรรมไม่เคยเลือกปฏิบัติ มันขึ้นอยู่กับจิตใจของเราเท่านั้นว่าจะเปิดรับหรือไม่ การพัฒนาจิตเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าถึงสิ่งที่มองไม่เห็น การนั่งสมาธิเจริญภาวนา และการรักษาศีล เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจโลกในมิติที่ลึกซึ้งขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้จิตใจสงบ แต่ยังเปิดประตูให้เราเห็นสัจธรรม และความจริงของชีวิต เมื่อเราปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนั้น อาจเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ กว่าสิ่งที่จับต้องได้ มันคือความสุขภายใน ความสงบ และปัญญาที่พาเราไปสู่ความเข้าใจในสัจธรรมของโลก ศรัทธาและศีลธรรม เส้นทางสู่ความสุขที่แท้จริงนั่นเองค่ะ การดำเนินชีวิตด้วยศรัทธาและศีลธรรม เป็นเส้นทางสู่ความสุขที่แท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามองชีวิตด้วยปัญญา และเห็นคุณค่าของความดีงามที่เกิดขึ้นในจิตใจ ไม่ใช่จากสิ่งภายนอก เมื่อเราระลึกถึงพระพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ จิตใจของเราก็จะเต็มไปด้วยความสงบและมั่นคง และสิ่งเหล่านี้จะนำทางเราในยามที่เราหลงทาง การเปิดใจและมองลึกไปกว่าสิ่งที่เห็น สิ่งใดที่มองไม่เห็น อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าไม่มีอยู่จริง เพราะความจริงของโลกไม่ได้อยู่แค่ในสิ่งที่ตามองเห็น การระลึกถึงพระพุทธคุณ การพัฒนาจิตใจ และการดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรม เป็นหนทางที่จะช่วยให้เราเข้าใจโลกในมิติที่ลึกซึ้ง และพบความสุขที่แท้จริง ให้เราใช้ปัญญาและศรัทธาในการดำเนินชีวิต และจดจำเสมอว่าการกล่าวว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ไม่ใช่เพียงการกล่าวถึงพระพุทธเจ้า แต่เป็นการยอมรับและศรัทธาในพุทธคุณ ที่สามารถนำแสงสว่างมาสู่จิตใจของเราได้เสมอ นี่คือคำตอบของชีวิตที่สงบสุข เมื่อเรารู้จักมองลึก และเข้าใจในสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจที่เปิดกว้างนั่นเองค่ะ ดังเช่นนิทานชาดกเรื่อง อัมพปาลีชาดก ที่กล่าวเอาไว้ว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองเวสาลี มีหญิงสาวคนหนึ่งนามว่าอัมพปาลี เธอเป็นผู้เลอโฉม และเปี่ยมด้วยสติปัญญา แม้ว่าชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยความหรูหราและสุขสบาย แต่จิตใจของเธอกลับไม่เคยสงบ เธอมักตั้งคำถามกับตัวเองว่า ชีวิตที่แท้จริงคืออะไร อัมพปาลีมักใช้เวลามองออกไปยังโลกภายนอก เฝ้าสังเกตผู้คนที่แสวงหาความสุขทางวัตถุ แต่กลับพบว่าหลายคนยังเต็มไปด้วยความทุกข์ เธอเองก็เช่นกัน แม้จะมีสิ่งของล้ำค่า แต่จิตใจก็ยังว่างเปล่า วันหนึ่งอัมพปาลีทราบข่าวว่า พระพุทธเจ้าเสด็จมายังป่ามหาวัน ใกล้เมืองเวสาลี เธอรู้สึกปิติและอยากฟังธรรมจากพระองค์ จึงรีบเดินทางไปยังที่ประทับของพระพุทธเจ้า เมื่อได้พบพระพุทธเจ้า อัมพปาลีประทับใจในพระวรกายที่สง่างาม และเปี่ยมด้วยเมตตา เธอนั่งลงเบื้องหน้าของพระองค์ และกล่าวว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้ารู้สึกสับสนในชีวิต แม้จะมีทุกสิ่งที่คนทั่วไปปรารถนา แต่ใจของข้าพเจ้ากลับเต็มไปด้วยความทุกข์ โปรดชี้แนะหนทางให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่า อัมพปาลี ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในวัตถุหรือฐานะทางโลก แต่เกิดจากจิตที่สงบและรู้เท่าทันความจริงของชีวิต จงระลึกถึงพระพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ แต่เจ้าจะพบแสงสว่างในจิตใจ จากนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเรื่องอริยสัจสี่และอานาปานสติ ซึ่งช่วยให้อัมพปาลีเข้าใจถึงความจริงของชีวิต หลังจากฟังธรรม อัมพปาลีรู้สึกปิติ และศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างแรงกล้า เธอกล่าวว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งหมายถึงการขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อัมพปาลีตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอโดยสิ้นเชิง เธอละทิ้งความหรูหราฟุ่มเฟือย และใช้ชีวิตเรียบง่าย พร้อมทั้งอุทิศตนเพื่อศึกษาธรรมะ และช่วยเหลือผู้อื่น นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า การระลึกถึงพุทธังสรณังคัจฉามิ ไม่ใช่เพียงคำกล่าว แต่เป็นการยอมรับในพระพุทธคุณ และการตั้งใจดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้ชีวิตสงบและเข้าถึงความสุขที่แท้จริง อัมพปาลีเป็นตัวอย่างของผู้ที่ตระหนักว่า ความสุขทางโลกเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว และหันมาแสวงหาความสงบในจิตใจ ผ่านการปฏิบัติธรรมและการดำเนินชีวิตที่มีศีลธรรม นิทานชาดกเรื่องนี้ยังย้ำถึงความเสมอภาคในพระพุทธศาสนา ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพียงแค่มีศรัทธาและปฏิบัติธรรม คุณก็สามารถเข้าถึงแสงสว่างแห่งธรรมะได้เสมอนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน สาธุ